สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ สำหรับคลิปนี้มาดูครับโพโพขาวโพขี้นกโพหางสั้น กับโพหางยาวเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการ จะตอนหรือจะควั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเดี๋ยวมาอัพให้ดูกันแล้วกันจะบอกถึงข้อดีข้อเสีย สำหรับ เอฟ ซี รุ่นใหม่นะฮะน้องๆมือใหม่เดี๋ยวมาดูกันครับน้องๆนะครับ น้องมือใหม่รุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่วงการบอนไซนะครับถามมาหลายท่านนะเห็นผมได้ลงโพไซไกลกลางนะครับ เป็นไม้โบราณ นะ นิยมนำมาฝึกซ้อมมืออะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำท่านอย่างนี้กันแล้วกัน นะถ้าท่านจะเล่นใหม่เลยนะเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา นะท่านไม่ต้องมาเล่นไม้ ตาสลับอย่างโพขาวเนี่ย นะแต่ถ้าอยากซ้อมมืออยากเล่นก็ลองดู นะหลายท่านก็ถามมาบอกมีมีต้นพันธุ์ไหม นะบางทีไม่มีจริงครับทาง ทางภาคอีสานนะ นะบางพื้นที่ไม่มี นะแต่จะมีโพ หางแดงโพแดง โพทองเนี่ยโพแดงเนี่ย หางยาวๆเนี่ยเหมือนโพพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ นะเวลานำมาเขียงเนี่ยข้อมันจะห่าง นะตาสลับอยู่แล้วเนี่ยยิ่งห่างนะครับเนี่ยผมลองเขียงไว้ต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเขียงไว้นะครับ เราก็ ตัดไว้ก่อนดีกว่า เนี่ยคุมไว้ให้ให้กิ่งหนึ่งโตก่อน นะครับประมาณนี้นะครับนี่เป็นโพแดงนะหางยาว เอาโพขาวจะหางสั้น โพขาวนี่ผิวผิวจะสวย นะอย่างต้นนี้ผมลองสร้างนะครับ ให้ดู เคยเคยอัพให้ดูแล้วแล้วก็ผมนำมาทาบ เอาตัวเขานี่แหละดึงโน้มมาทาบนะครับมาทาบติดแล้วก็เลี้ยงขนาดก่อน นะขนาดยังไม่ได้นะอันอื่นก็ต้องคุมรออันนี้ผมก็คุมรอไว้ นะครับ นะ กิ่งสองนี่ขึ้นซับหน้านี่เมนดึงเมนลง นะครับตัวนี้ก็คือตั้งยอด นะตั้งยอดเอี้ยวมาทางนี้ นะครับอันนี้เป็น กิ่งหลังสาม นะเราก็คุมไว้อย่างเงี้ยผมจะคุมไว้นะครับส่วนตัวนี้ก็ เลี้ยงให้ได้ขนาดก่อนนะครับ ทีนี้น้องๆทักมาบอกอยากได้พันธุ์ นะต้นพันธุ์บ้างได้อยู่ครับผมผมจะควั่นทิ้งไว้ให้กันแล้วกันอีกสัก ทักมากันแล้วกันนะฮะผมควั่นแล้วตอน ตอนก็ได้ผมจะแนะนำท่านอย่างนี้นะ เวลาท่านไปเจอต้นโพ นักสร้างบอนไซมือใหม่ให้ท่านเตรียมเตรียมขุยมะพร้าวบรรจุถุงไว้เลย นะท่านไปเจอที่ไหนท่านหุ้มควั่นแล้วตอนเลย นะถ้าท่านไม่ตอนท่านก็ควันไว้เหมือนตอนเหมือนเราจะตอนนั่นแหละทิ้งไว้งั้นมันก็ออกรากแล้วนะครับนะ นะแล้วก็นำมาจัดรากก็ได้อยู่สำหรับโพ บางท่านบอกเลี้ยงในบ้านได้ไหม นะ ได้ครับ มันเป็นไม้มงคลของชาวพุทธศาสนาพุทธนะครับไม้ที่บอกว่าพระพุทธเจ้า นั่งใต้ต้นโพตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ แต่ทีนี้เมื่อเรานำมาสร้างมาปลูกในบ้านนะฮะโดยไม่จำกัดเขาลงในกระถางเราปลูกลงดินนะฮะเขาก็จะยึดบ้านเราครับนะฮะยึดแน่นอนนะฮะระบบรากเขาดีมาก นะเขาเกาะอยู่ตามเสาไฟฟ้าตามกำแพงตามปั๊มน้ำมันเนี่ยอย่างโพขาวท่านก็ลองเอาไปสร้างดู นะผมก็แนะนำอย่างนี้กันแล้วกันสร้างได้ไหมตาสลับได้อยู่ ถ้าตาไม่ตรงจุดก็ทาบไปเลยเสียบยอดไปเลยได้หมดนะครับนะ อย่างต้นนี้ผมก็รอ นะรอขนาดกิ่งหนึ่งก่อนนะครับนะ ถ้าถ้าเลี้ยงดีๆมันก็โตนะแต่ผมส่วนใหญ่ผมมีไม้เยอะผมก็จะไม่ค่อยได้ ได้ใส่ใจเท่าไหร่ก็ทิ้งไว้ให้มันเก่าแก่กันแล้วกันได้ดูนะ พอเขาออกมามันโตเร็วมากกิ่งบนโตไม้โดยธรรมชาตินะผมเรียนท่านอย่างนี้กิ่งล่างจะโตช้านะครับ ถ้าจะแก้ไขแก้ไขส่วนบนเนี่ยจะง่ายกว่า นะถ้าไม้กิ่งล่างอย่างกิ่งหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้กิ่งอื่นนี่ต้องคุมแล้วคุมอีกบางทีมันโตบวมก็ต้องตัด ตัดเริ่มใหม่นะครับนะผมเรียนท่านเลยโดยธรรมชาติของไม้ เขาจะโตจาก จากไปบนนะครับ นะถ้าธาตุอาหารไม่พอก็ทิ้งกิ่งล่าง อันนี้ผมจะบิดตาไว้ก่อน ไม่ไม่ต้องไม่แทบไม่ต้องบิดเลยครับทิศทางของ กิ่งสี่ได้นะฮะผมก็จะ ดัด กิ่ง นะครับหนึ่งสองสามหลังสี่หน้า ก็จะเอ็น เอ็นทางนี้นะครับ แล้วก็ กิ่งหลังสามนี่ก็จะเข้าลวดไว้ก่อน เข้าจนตะปุ่มตะป่ำแล้วนะครับตะปุ่มตะป่ำก็ทดไปเลยครับ ตัดส่วนอะไรเราไม่ได้เอาไปประกวดเราสร้างงานไป นะท่านก็ฝึกเลี้ยงไปก่อนก็แล้วกันยังไม่ นะฝึกเลี้ยงฝึกสร้างไป นะมันได้แค่นี้นะมันก็สวยแล้วประมาณนี้ครับนี่ นะ อย่างเงี้ยครับ พอได้ขนาดก็เขียงปังปังไว้ อันนี้ก็คุมรอ สี่ดึงมานี่ ค่อยปังละห้าเอี้ยวกลับหกดึงมาตั้งยอดพอส่วนตัวนี้ก็รอขนาดนะครับนะสำหรับต้นนี้เดี๋ยวมาดูต้นที่ผมจะให้ดู มาดูต้นนี้ มาครับต้นนี้ ผมทำอะไรเขา ต้นนี้ผมก็ดัดแปลงดัดแปลงยังไงผมให้ดูไกลๆนะครับ อ่าต้นนี้นะครับ ผมสร้างยังไงผมสร้างอ๋อผมสร้างนี้กิ่ง กิ่งนี้ผมก็เสียบหรืออ่าทาบทาบยอด พอทาบแล้วก็เลี้ยงขนาดเนี้ยพอได้ขนาดอีกหน่อยหนึ่งผมจะเขียงปังเป็นกิ่งหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นกิ่งสองอันนี้เป็นตั้งยอดอันนี้ก็ทาบอีกเสียบอีก นะครับหน้าไม้น่าจะด้านนี้นะครับผมใช้หน้านี้ นะเพราะฉะนั้นโพเนี่ยถ้าเลี้ยงขนาดเล็กเนี้ยผมไม่แนะนำให้ให้สร้างฟอร์มเล็กเพราะว่าโพเป็นไม้ที่ตาสลับ นะครับตาสลับจะสร้างยากนะผมเรียนอย่างนี้ ถ้าท่านจะสร้างผมแนะนำเลยมือใหม่น้องๆใหม่นะให้ให้สร้าง บวยน้ำเพมหน้าไต้หวัน สร้างเอ่อ ม่วงนุลา ไม้สามชนิดนี้ในเบื้องต้นเลยเป็นไม้ซ้อมมืออย่างดีเพราะมันเป็นไม้ตาคู่ นะพอออกคู่มันจะคัดกิ่งที่ทางกิ่งได้ง่าย ถ้าเป็นโพเนี่ยโอ้โหนะ สร้างไปร้องไห้ไปเลยครับนะต้องสร้างฟอร์มใหญ่ฟอร์มจิ๋วไม่ฟอร์มเล็กๆยังไม่ได้นะครับ อันนี้ผมควันไว้ นะมันโตเร็วมากเลยครับ ต้องคอยตัดคุมไว้ เวลาท่านไป ที่ไหนก็แล้วแต่ไปเจอเนี่ยควันไว้เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยผมควันไว้เนี่ย เดี๋ยวก็แตกรากครับพอหน้าฝนเนี่ยเจอฝนเนี่ย หรือท่านจะใช้มะพร้าวหุ้มก็ได้เหมือนตอนเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ตอนก็ได้ครับ เนี่ยผมขูดออกผมลืมขูดนะเนี่ย เดี๋ยวก็แตกรากครับเนี่ยแตกหมดเลยเท่าควันไว้เดี๋ยวก็รากก็ทิ้งรากมาจะควันไว้เท่าไหร่ก็ได้พอรากมันทิ้งแล้วก็ตัดไปชำเนี่ยนะครับไม่ยากนะฮะผมแนะนำท่านอย่างนี้กันแล้วกันเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะฝากน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สรุปอย่างนี้ถ้าท่านจะเข้ามาสู่วงการใหม่นะสร้างไม้ผมจะแนะนำไม้บวยน้ำเพมหน้าไต้หวัน เอ่อเอาอีกชนิดหนึ่งคือโมกนุลา ท่านก็ไปจัดรากลองสร้างดูนะครับ ถ้าอย่างไม้ที่เป็นโพไซไกลกลางเนี่ยโอ้โห นะตาสลับไปสลับมาเนี่ยโอ้โหนะถ้าสร้างไม้ฟอร์มเล็ก ฟอร์มจิ๋วนี่ไม่ได้เลยครับต้องสร้างฟอร์มให้ใหญ่หน่อยนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ฝากน้องๆไว้เวลาจะสร้างงานก็ต้องมองถึงอนาคตด้วยว่า เอ่อที่เราสร้างไปปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีอะนะมันจะจบไหมนะครับ จบยากไหมนะครับแต่ถ้าเป็นตาคู่นะมันก็จะจบง่ายกว่านะฮะก็ฝากน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะฮะสำหรับคลิปนี้น้องที่ทักเรื่อง กิ่งพันธุ์โพขาวนะครับให้ทักมาด้วยนะผมก็ลืมไปแล้วนะครับท่านทักมานะเดี๋ยวพอมันแตกรากแล้วผมจะได้ส่งให้นะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ